เรื่องย่อหนังไทย เรื่อง กิ่งแก้ว ปี 2513 ดารานักแสดง มิตรชัยบัญชา สุทิศา พัฒนุช โสภาสถาพร ประจวบฤกษ์ยามดี อดุลย์ ดุลยรัตน์ คุณหญิงรจเลขจาตุรงค์เศรษฐินีม่ายผู้ดีเก่า มีบุตรชายสองคน คือพตทวสันต์จาตุรงค์กับพงษาจาตุรงค์ วสันต์แต่งงานกับราศี เขาเป็นนายตำรวจที่เข้มแข็งและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่ง เขาได้จับเสียเฮงแซ่ด้าว ฐานค้าเฮโรอีน ศาลได้ตัดสินประหารชีวิต ส่องโฉม ลูกสาวของเสียเฮง โกรธแค้นและอาฆาตมาตร้ายวสันต์มาก หล่อนพยายามใช้เล่ห์เหลี่ยม จนได้แต่งงานกับพงษา น้องชายของวสันต์และวางแผนการแก้แค้นอยู่เงียบๆ โดยที่สมาชิกในตระกูลจาตุรงค์ทุกคน ไม่มีใครคิดว่าศัตรูตัวร้ายกาจในเรือนร่างสาวงาม ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในชายคาของคฤหาสน์จาตุรงค์แล้ว ในฐานะศรีสะใภ้คนเล็กของคุณหญิงรจเลขจาตุรงค์ ในวันหนึ่งของฤดูร้อน หลังจากที่พงษาเดินทางไปดูงานณต่างประเทศแห่งหนึ่งแล้ว สมาชิกในตระกูลจาตุรงค์เดินทางไปพักตากอากาศที่ชะอำ ขณะนั้นราศีมีธิดาเล็กๆอยู่คนหนึ่ง มีปานแดงรูปดอกพิกุลอยู่ที่ข้างหลังด้านซ้าย ส่องโฉมจึงให้เวก สมุนมือดีของเสียเฮงผู้บิดา ขโมยเด็กคนนั้นไปฆ่าเสีย แต่เวกกลับเอาลูกของราศีกับวสันต์ไปให้ว่อง น้องชาย ซึ่งหลบหนีอาญาแผ่นดินมาอยู่ที่ชะอำเลี้ยงเป็นลูก ว่องตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าแก่น และเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับหลานสาวของเขาคนหนึ่ง ชื่อกิ่ง ราศีนั้นเมื่อสูญเสียเลือดในอกผู้น่ารักไปแล้ว ก็เศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์มาก จนกลายเป็นคนวิกลจริต ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปภายในเวลาต่อมา ส่วนเวกนั้นเมื่อเอาลูกของราศีไปให้ว่องแล้ว ก็มาข่มขู่แบล็กเมย์กับส่องโฉม จนได้ส่องโฉมเป็นเมียลับๆ จนส่องโฉมตั้งท้องขึ้นมา ส่องโฉมโกรธแค้นมาก จึงลวงเอาเวกไปยิงทิ้งยังถนนสายเปลี่ยวแห่งหนึ่ง และถีบศพเวกลงจากรถ เพราะเข้าใจว่าเวกตายแล้ว แต่เวกไม่ตาย เขาหลบหนีไปอยู่ที่บางสะพาน ส่องโฉมคลอดบุตรออกมาเป็นหญิง ชื่อส่องโฉมดาว ซึ่งใครๆต่างพากันเข้าใจว่า เป็นลูกของพงษา ทั้งที่ส่องโฉมตั้งท้องขึ้นมา ในขณะที่พงษาอยู่ต่างประเทศ พงษาเองก็เพียงแต่นึกสงสัยในพฤติการนี้บ้างเท่านั้น แต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมา แก่นเติบโตขึ้นในรังโจร แก่นแก้วก็ปานนั้น ชอบแต่งตัวเป็นเด็กผู้ชาย ชำนาญทางล้วงกระเป๋า ฉกชิงวิ่งราว และต่อสู้ทุกชนิด ตามที่ว่องฝึกฝนให้เช่นเดียวกับกิ่ง ผู้เป็นหลานของว่องเอง
วันหนึ่ง แก่นได้พบเหยื่อรายใหม่ คนหนึ่งเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด แก่นจึงวิ่งเข้าชน เพื่อล้วงกระเป๋าตามอาชีพที่ถนัด และได้เงินไป 3,000 บาท เหยื่อรายนี้ของแก่นคือ ราชันนฤชัย ทนายความประจำตระกูลของจาตุรงค์นั่นเอง ราชันโกรธมากเมื่อถูกแก่นวิ่งเข้าชนอย่างแรงจนล้มลงไป เขาเข้าใจว่าแก่นเป็นผู้ชาย จึงพูดจาว่ากล่าวอย่างรุนแรง ทำให้แก่นไม่ค่อยชอบหน้าราชันมาตั้งแต่บัดนั้น เมื่อจากราชันไปแล้ว แก่นเดินเรื่อยเปื่อย ไปพบราศีผู้เป็นมารดากำลังเพ้อคลั่งถึงลูกสาวที่ถูกเวกขโมยไปในอดีต ราศีเอาท่อนไม้ใส่เปล แล้วแกว่งไกวพลางร้องเพลงกล่อมลูกด้วยเสียงเยือกเย็นน่าสะเทือนอารมณ์อยู่ข้างถนน เมื่อเผชิญหน้ากัน ราศีออกปากเรียกแก่นว่าลูก ตามประสาคนสติไม่ดี แต่ลึกลงไปในความรู้สึกนั้น ราศีนึกรักและเอ็นดูแก่นอย่างบอกไม่ถูก แก่นเองก็มีความรู้สึกประหลาดต่อหญิงวิกลจริตคนนี้ พอดีส่องโฉมซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ราศีตามมาจะให้ราศีกลับบ้านพัก ราศีไม่ยอมกลับ ส่องโฉมจึงทุบตี ฉุดกระชากและให้เกิดกับทศ คนสนิทใช้กำลังอย่างทารุณ แก่นทนดูไม่ได้จึงเข้าช่วยราศีและเตะต่อยส่องโฉมพร้อมกับล้วงกระเป๋าเอาเงินไปด้วยความเคย แก่นเอาเงินกลับมาให้ว่อง ผู้ซึ่งแต่นเข้าใจว่าเป็นพ่อแล้วเล่าเรื่องที่ได้พบเห็นมาให้ว่องฟัง ว่องห้ามปรามไม่ให้แก่นไปยุ่งเกี่ยวกับส่องโฉม ขณะเดียวกันส่องโฉมก็สังเกตเห็นว่าแก่นมีประพิมพ์ประพายคล้ายราศีมาก จึงนึกสังหรณ์ใจว่าเวกอาจจะทรยศต่อตน จึงไปทำสนิทสนมกับแก่นจนได้เข้าถึงตัวและจำปานแดงรูปดอกพิกุลของแก่นได้ จึงให้เกิดกับทศจัดการสังหารแก่นเสีย แต่แก่นก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง ต่อมาแก่นได้ล่วงรู้ว่าส่องโฉมเป็นผู้บงการให้คนมาคอยทำร้ายตัว แก่นโกรธมากจึงชวนกิ่งเข้าปล้นส่องโฉม จับส่องโฉมแก้ผ้ามัดกลิ้งอยู่ในห้อง แล้วหลบหนีไปพร้อมด้วยของมีค่า ในคืนเดียวกันนั้นส่องโฉมได้ส่งคนของหล่อนไปฆ่าแก่นถึงบ้าน แต่กลับถูกเสือเฒ่าว่องยิงบาดเจ็บหนีไป โดยที่สุนัขแสนรู้ของแก่นต้องตายแทน แก่นยิ่งเครียดแค้นส่องโฉมยิ่งขึ้น รุ่งเช้า แก่นให้กิ่งไปดักพบราชัน เพื่อล่อราชันไปดูหลักฐานสำคัญ ทำให้ราชันคิดว่า คนของส่องโฉมเป็นคนร้ายปล้นส่องโฉมเอง และบุกเข้าบ้านกิ่งด้วย เมื่อราชันได้พูดกับส่องโฉมทำให้โฉมดาว ลูกสาวของส่องโฉมเข้าใจผิดคิดว่า ราชันซึ่งตัวหลงรักอยู่เงียบๆนั้น ไปชอบพอรักใคร่กับกิ่ง โฉมดาวจึงต่อว่าต่อขานราชันอย่างรุนแรง วันหนึ่ง แก่นได้พบกับพตทวสันต์จาตุรงค์ผู้บิดา เห็นเป็นเหยื่อรายใหม่ ก็วิ่งเข้าชนและล้วงกระเป๋าตามวิธีที่ถนัด แต่ถูกวสันต์จับได้ วสันต์นึกสงสารจึงไม่เอาเรื่อง และสั่งสอนให้แก่นเลิกมิจฉาชีพนี้เสีย พร้อมกันเขาก็ยังเกิดความรักและความเอ็นดูแก่นขึ้นมาอย่างลึกล้ำด้วยสัญชาตญาณแห่งสายเลือด เขาได้ให้เงินที่แก่นล้วงกระเป๋าได้ทั้งหมด แต่แก่นไม่ยอมรับ เขาจึงว่ากล่าวตักเตือนด้วยเหตุผล แก่นจึงยอมรับและสัญญาว่าจะเลิกอาชีพทุจริต และแก่นก็เลิกจริงๆ เวกกลับมาหาว่องที่ชะอำ รู้ว่าสถานการณ์คับขัน เพราะทั้งพวกของส่องโฉมและมือของกฎหมายกำลังจะขย่ำคอว่องอยู่แล้ว จึงพากันอพยพเข้าไปอยู่ในกรุงเทพ เวกตั้งช่องรวบรวมสมัครพรรคพวก หากินทางจี้ปล้นต่อไป ส่วนว่องเช่าบ้านอยู่3 คน คือตัวเอง แก่น และกิ่ง เขาได้พบกับสจีคู่นอนเก่า ซึ่งเคยเป็นโสเภณีในอดีต แต่บัดนี้สจีได้มาเป็นเจ้าของสำนักนางโลมแล้ว ว่องหลงไหลสจีจนหมดตัว และมอบแก่นให้สจีด้วย แต่พอดีสจีให้แก่นออกรับแขกเป็นรายแรก แก่นก็อาละวาดและเผาช่องของสจีเสียพินาศย่อยยับแล้วหนีไป พอกลับถึงบ้าน แก่นแอบได้ยินว่องกับเวกเถียงกัน เรื่องที่ให้แก่นไปเป็นผู้หญิงหากิน แก่นจึงรู้ความจริงว่าตัวเองไม่ใช่ลูกของว่อง จึงชวนกิ่งหนีไปจากบ้าน ในที่สุด แก่นกับกิ่งก็มาสมัครเป็นคนใช้อยู่ในบ้านของราชัน ตอนนี้โฉมดาวก็ได้มาหาราชันถึงบ้านเป็นประจำ ร้อยอุตรีพิชิต เพื่อนสนิทของราชันก็เกิดมาติดอกติดใจคนใช้ของเพื่อน และมาหาบ่อยๆเช่นเดียวกัน ระหว่างราชันกับแก่นนั้น ความรักก็แอบซ่อนเร้นเข้าไปอยู่ในหัวใจอย่างเงียบๆ ในขณะเดียวกัน แก่นก็ทำให้ราชันปวดเสียนเวียนเกล้าไม่น้อย เพราะความเป็นเด็กบ้านนอกของแก่นนั่นเอง เขาจึงนำแก่นกับกิ่งไปฝากให้ทำงานบ้านที่บ้านจาตุรงค์ คุณหญิงรจเรกผู้ชรารับไว้ด้วยความรักและเอ็นดู และรับปากจะอบรมเด็กทั้งสองคนให้ด้วย วสันต์ส่องโฉมและโฉมดาวจำแก่นได้ว่าเป็นเด็กเกเรอยู่แถวชะอำส่องโฉมรู้ซึ้งกว่าใครๆ จึงวางยาพิษคุณหญิง โดยวางแผนให้เห็นว่าแก่นเป็นคนวางยา แต่ยาพิษนี้กิ่งเป็นคนกินเข้าไป จึงตายทันที วสันต์จับตัวแก่นไปขังที่สถานีตำรวจในฐานะผู้ร้าย และแก่นก็ขอร้องให้ได้ไปเยี่ยมศพของกิ่งเพื่อนรักผู้เคราะห์ร้ายที่วัดเสียก่อน เมื่อว่องแสดงตัวจะเข้าเป็นพยานให้แก่น ส่องโฉมก็สั่งให้เทิดฆ่าว่องเสียเป็นการปิดปาก ส่วนทศไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เวกผู้เป็นลูกพี่ฟัง เวกจึงเข้าไปหาส่องโฉมที่บ้านจาตุรงค์ในคืนวันหนึ่ง ซึ่งทำให้ส่องโฉมตกใจมาก และตกอยู่ในภาวะจำยอม ต้องเสียตัวให้กับเวกอีก เพื่อเป็นการปิดปาก บังเอิญราศีเดินเปะปะมาพบเข้า ส่องโฉมจึงผลักราศีตกบันไดหวังจะให้คอหักตาย ส่วนเวกได้หลบหนีออกจากบ้านไป ราชันวิ่งเต้นประกันตัวแก่นออกมาได้ และนำไปอยู่กับเขา ราศีซึ่งรักแก่นมาก ได้ร้องไห้ครั่งครวญหาแก่นอยู่ตลอดเวลา คุณหญิงรจเลขจึงขอรับตัวแก่นกลับมาจากราชันอีกครั้งหนึ่ง เวกคิดเอาตัวโฉมดาวไปข่มขืน และฝากจดหมายทศเอามาให้คุณหญิงรจเลข บอกว่าแก่นคือหลานสาวที่หายสาบสูญไปตั้งแต่เล็กๆ ส่องโฉมรู้ดีว่าเวกอยู่ที่ไหน จึงได้นำกำลังตำรวจ ซึ่งมีและเวกพททวสันต์เป็นหัวหน้าเข้าล้อมบ้านของเวกไว้ และเวกยอมจำนนโดยที่ไม่คิดหนี พอส่องโฉมรู้ว่าโฉมดาวตกเป็นเมียของเวกแล้ว หล่อนจึงเปิดเผยความจริงออกมาว่า เวกคือพ่อที่แท้จริงของโฉมดาว เวกซึ่งรู้ความจริง เสียใจมากถึงกับยิงตัวตาย และโฉมดาวก็กินยาพิษตายตามผู้บังเกิดเกล้าไปด้วย แก่นได้รับการเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า กิ่งแก้ว ได้แต่งงานกับราชันนฤชัยในที่สุด กิ่งแก้ว จากบทประพันธ์ของออนจิตตะ บริษัทผู้สร้างคือ อินทรวิจิตรภาพยนตร์ อำนวยการสร้างโดย ศรินทิพย์ ศิริวรรณ สมพงษ์ วงศ์รักไทย กำกับการแสดงโดย ชาลี อินทรวิจิตร นำแสดงโดย มิตรชัยบัญชา สุทิศา พัฒนุช โสภาสถาพร ร่วมด้วย ประจวบฤกษ์ยามดี อดุลย์ ดุลยรัตน์ สุรสิทธิ์ สัตยวงศ์ อดินันท์ สิงห์หิรัญ สุวิน สว่างรัตน์ ธัญญา ธัญญารักษ์ โขมพัสตร์ อรรถยา มารศรี อิศรางกูร ชฎาพร วชิปราณี และ 2 นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง คือ ชินกร ไกรลาศ และกังวานไพร ลูกเพชร ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 มีนาคม ปี 2513 ที่โรงภาพยนตร์ ศาลาเฉลิมกรุง เรื่องย่อหนังไทย เรื่อง กิ่งแก้ว จากนิตยสารดาราสยาม ฉบับที่ 11 เดือนมีนาคม ปี 2513 และจากนิตยสารภาพดารา เดือนมีนาคม ปี 2513 จัดทำโดย darayornyuk ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ